สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งค่ะกับแบรนด์มรกตแกลเลอรี่นะคะ วันนี้นะคะเมย์อยากจะมาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับรูปทรงของต่างหูไข่มุกนะคะ ที่วางอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ลูกค้าอาจจะงงว่าทำไมยังต้องมาแนะนำอีกว่าต่างหูไข่มุกมีรูปทรงยังไง เพราะว่าลูกค้าหลายคนยังมีความเข้าใจ ไม่ถูกต้องนะคะ เกี่ยวกับต่างหูนะคะ แล้วก็รูปทรงของเขานะคะ วันนี้ก็เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมกันนะคะ เพื่อเป็นตัวช่วยนะคะ เสริมองค์ความรู้ให้กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจในการช้อปปิ้งต่างหูไข่มุกในอนาคตด้วยนะคะ ก็ถ้าอยากรู้นะคะ มาเรียนรู้คลิปสั้นๆไปพร้อมกันได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะที่เมย์อยากจะมาแนะนำนะคะ หลักๆเลยก็คือตัว stud นะคะ stud Pearl นะคะ เป็นต่างหูติดหูนะคะ ว่ารูปทรงของต่างหูไข่มุกอะค่ะ มียังไงบ้างนะคะ ก็คือหลักๆเลยนะคะ จะมีอยู่2แบบนะคะ ก็คือเป็นทรงซาลาเปานะคะ ก็เรียกว่าซาลาเปาครึ่งซี่นะคะ กับทรงเป็นมุกกลมทั้งเม็ดนะคะ อย่างตัวอย่างที่เห็นชัดเจนเลยนะคะ ก็คือต่างหู2คู่นี้นะคะ2คู่นี้นะคะ จะเห็นว่าด้านหน้านะคะ กลมเหมือนกันก็จริงนะคะ แต่ว่าพอเราหันด้านข้างดูนะคะ สังเกตเห็นไหมคะว่าด้านข้างอะค่ะของคู่แรกนะคะ มันจะทรงกลมทั้งเม็ดเลยนะคะ ก็คือเป็นการกลมเต็มทั้งเม็ดนะคะ ส่วนคู่ที่2นี่นะคะ เขาเรียกว่าทรงซาลาเปานะคะ ก็คือยังไม่ทันเต็มเม็ดนะคะ เป็นเม็ดกลมนะคะ เป็นแค่ครึ่งซีกก็คือได้ตัดออกมาก่อนนะคะ มาทำเป็นต่างหูก่อนนะคะ ซึ่งตัวด้านหน้าเนี่ยอาจจะไม่แตกต่างนะคะ แต่พอเราหันด้านข้างเราจะเห็นถึงความแตกต่างนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าการที่จะทำให้เลี้ยงเป็นเต็มเม็ดเนี่ยนะคะ ระยะเวลาในการเลี้ยงก็จะยาวนานกว่านะคะ แล้วก็คุณภาพก็จะสวยกว่าด้วยนะคะ น้ำหนักก็จะมากกว่าเหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับไซส์แล้วก็ขนาดด้วยนะคะ แต่2ตัวนี้นะคะ เมื่อมาใส่ที่หูก็จะสวยไม่แพ้กันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวนี้นะคะ ตัวกลมนะคะ เขาเรียกว่าทรงกลมทั้งเม็ดเนี่ย เวลาใส่ออกมาก็จะโดดเด่นมากขึ้นนะคะ เวลาลูกค้าสอบถามมานะคะ เมย์ก็จะแจ้งว่าเป็นทรงซาลาเปานะคะ เป็นทรงครึ่งซีกนะคะ หรือว่าเป็นทรงเม็ดกลมอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะ ส่วนตัวที่เป็นทรงซาลาเปาเนี่ยเขาจะนิยมนำมาทำเป็นติดหู เพราะว่า เวลาใส่ออกไปอะค่ะ ใส่ติดหูมันก็จะเหมือนกับแนบกับผิวหูของเราครึ่งนึงใช่ไหมคะ และอีกครึ่งนึงก็เป็นต่างหูนะคะ ตัวนี้ก็จะได้รับความนิยมมากนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสินค้าขายดีของทางร้านนะคะ เพราะว่าทรงของเขานะคะคือสวยมากนะคะ เป็นเม็ดกลมแล้วก็วาวทั้งเม็ดนะคะ นอกจากนี้นะคะ อย่างตัวนี้นะคะ มุกบารอกนะคะ มุกบารอกของเรานะคะ ที่ลูกค้าเห็นนะคะ ก็คือเราจะใช้เป็นทรงซาลาเปาข้างบนนะคะ แล้วก็ด้านล่างเป็นมุกบารอกนะคะ ใส่ออกมาก็น่ารักไม่แพ้กันค่ะ อย่างตัวนี้ค่ะ ใส่ออกมาก็จะติดหูเหมือนกันเลยนะคะ ทีนี้ลูกค้าก็จะเข้าใจแล้วนะคะ ว่าต่างหูทรงซาลาเปา แล้วก็ต่างหูทรงกลมเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ อย่างต่างหูทรงซาลาเปานะคะ ก็จะมีหลากสีสันมากนะคะ อย่างตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นมุกดำนะคะ แล้วก็มุกชมพูนะคะ หันด้านข้างจะเห็นนะคะ ว่าเป็นแค่ครึ่งซี่นะคะ ยังไม่ได้เป็นเต็มเม็ดนะคะ ตัวนี้นะคะ ถามว่าสีของเขาที่เป็นสีขาว สีชมพู สีขาวเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะ เกิดจากการที่เขานี่นะคะ ใส่ตัวสารตั้งต้นนะคะ เข้าไปในเปลือกหอยนะคะ แล้วทำให้หอยนะคะ เกิดความระคายเคืองก็ได้เคลือบขึ้นมานะคะ เป็นสีธรรมชาติอย่างนี้นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ พวกนี้จะเป็นการเลี้ยงของทางฟาร์มใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นสารธรรมชาติก็อาจจะเป็นสะเก็ดโครัลสะเก็ดปูนที่เข้าไปในหินไปในหอยนะคะทำให้มุกนะคะ เกิดสารเคลือบขึ้นมาทำให้เป็นสีธรรมชาตินะคะ ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่การเคลือบข้างนอกบนผิวนะคะ แต่ว่าเป็นการที่ค่อยๆเกิดขึ้นตั้งแต่มุกข้างในเลยนะคะ แต่ก็เหมือนเดิมนะคะ ว่าการดูแลก็คือเราจะต้องไม่ให้มุกนี่นะคะ โดนน้ำหอม โดนแอลกอฮอล์นะคะ ไม่อย่างนั้นความวาวของมุกก็จะหายไปนะคะ อย่างตัวนี้นะคะเห็นได้ชัดเจนนะคะ ว่าเป็นทรงซาลาเปาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราเอามาล้อมกับ อะไรนะคะ เพชรรัสเซียนะคะ ตัวนี้ใส่ออกมาก็สวยมากค่ะ ซึ่งทางร้านของเรานะคะ มีต่างหูมุกหลากหลายมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ทักแชทไลน์มาได้นะคะ แอดไลน์มานะคะ @morakotgallery นะคะ หรือว่าเข้าไปชมเพิ่มเติมทาง Instagram แล้วก็ Facebook ของทางร้านได้นะคะ ก็เป็นคลิปที่มาแนะนำค่ะ เพราะว่าลูกค้าหลายคนอะงงจริงๆค่ะว่าเอ๊ะแล้วมุกมันต่างกันยังไงนะ มุกทรงซาลาเปากับทรงกลมนะคะ แต่ตอนนี้ที่ยังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องก็คือมุกทรงบารอกนะคะ เป็นรูปทรงธรรมชาตินะคะ ตัวนี้นะคะ นอกจากทรงซาลาเปาเม็ดใหญ่นะคะ เรามีตั้งแต่เม็ดเล็ก เม็ดกลาง เม็ดใหญ่นะคะ อย่าง2ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสี ขาวนะคะ แล้วก็สีเทานะคะ ซึ่งเป็นทรงซาลาเปา ซึ่งเป็นทรงจิ๋วมากนะคะ ตัวนี้นะคะ สินค้าทุกชิ้นของทางร้านของเรานะคะ เราใช้วัสดุที่เป็นมุกน้ำจืดแท้นะคะ แล้วก็ตัวก้านนะคะที่ใส่เข้าไปที่หูนะคะ เป็นเงินแท้ เพราะฉะนั้นลูกค้าจะไม่แพ้ไม่คันแน่นอนนะคะ ก็หมดความกังวลตรงนี้ไปได้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่รับฟังมาถึงตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจตัวคอลเลกชันต่างหูมุกนะคะ ก็สามารถเข้าไปชมได้ทาง Facebook แล้วก็ Instagram นะคะ หรือว่าทักแชท @ นะคะ มรกตแกลเลอรี่มาได้ค่ะ ก็ยินดีตอบคำถามแล้วก็ช่วยเหลือทุกๆคนนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ช่วยนะคะกดติดตามนะคะ กด subscribe นะคะ ช่องของทาง YouTube Channel ของแบรนด์เรานะคะ เพื่อให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปออกมาเพิ่มเติมนะคะ ให้กับทุกคนได้มีองค์ความรู้เพิ่มค่ะ วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ